สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ ชะอำเปิดตลาดนัดสวนสนลอยทุกวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนริมชายหาดค่ะ วันที่ 15 ธันวาคม 2567 นายภัคพัฒน์ สงวัฒนายุทธ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยนายเลิศชัย สกลสวภาค รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ผู้จัดการทั่วไปโรงแรมเซ็นทาราไรท์ชะอำบีชรีสอร์ทหัวหิน และผู้ประกอบการชุมชนประมงชายฝั่ง บ่อแขมใต้ บ่อพุทรา และบางไทรย้อย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันจัดตลาดนัดชุมชนสวนสนลอย บริเวณริมชายหาดโรงแรมเซ็นทาราไรท์ชะอำบีชรีสอร์ทหัวหิน ตามกระแสท่องเที่ยวชุมชน Community Based Tourism ของคนทุกรุ่นที่ใส่ใจเรื่องความยั่งยืน Generation Sustainability ได้เข้ามาสัมผัสแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในพื้นที่ชะอำ ภายใต้แนวความคิดรักโลกรักสิ่งแวดล้อม สนับสนุนสินค้าจากท้องถิ่นและช่วยเหลือสังคมด้วยความจริงใจ เพื่อผลักดันเส้นทางท่องเที่ยวแห่งนี้ให้ช่วยสร้างรายได้หมุนเวียนเข้าสู่ชุมชน ที่ตั้งอยู่บนเส้นทางสัญจรชุมชนประมงชายฝั่ง 3 แห่ง เพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวต้องเดินทางไกลเดินทางไปถึงเมืองหัวหิน และยังมีแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อใกล้ๆ เช่นโบสถ์อายุ 100 ปีวัดบางไทรย้อย สะพานปลา ธนาคารปู่ พระราชนิเวศมฤคทายวัน อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธร และร้านอาหารหลายแห่งที่มีชื่อเสียงรสชาติอาหารพื้นเมืองชะอำ พร้อมกันนี้ชุมชนทั้ง 3 แห่งได้นำอาหารท้องถิ่น และผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของชุมชนมาจำหน่ายให้แก่นักท่องเที่ยว สำหรับตลาดนัดสวนสนลอย จะจัดขึ้นทุกวันเสาร์สัปดาห์ที่ 2 ของทุกๆเดือน ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ไร้คู่แข่งอนุรักษ์นั่งเก้าอี้นายกเทศมนตรีตำบลนายางไปครองสมัยที่ 3 ค่ะ วันที่ 15 ธันวาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่จังหวัดเพชรบุรีได้จัดให้มีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลนายาง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยตลอดทั้งวันนี้มีประชาชนเริ่มทยอยเดินทางออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน โดยพบว่าส่วนใหญ่ประชาชนเดินทางกันออกมาเป็นแบบครอบครัว หลังจากที่หน่วยเลือกตั้งต่างๆได้ปิดหีบแล้ว โดยเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมพื้นที่เก็บหีบบัตรก่อนนำออกมานับคะแนนในแต่ละหน่วย โดยมีผู้เฝ้าสังเกตการสำหรับการนับคะแนน สำหรับการชิงเก้าอี้นายกเทศมนตรีตำบลนายางสมัยนี้ไร้คู่แข่ง ผู้ลงสมัครคือนายอนุรักษ์พรสมบูรณ์สิริ เบอร์ 1 อดีตนายกเทศมนตรีตำบลนายาง 2 สมัย โดยประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งในพื้นที่ตำบลนายาง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี มีจำนวนทั้งสิ้น 15,209 คน มีผู้มาใช้สิทธิ์ 6,610 คน บัตรดี 5,647 ใบ บัตรเสีย 335 ใบ บัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด 6,287 ใบ คิดเป็นร้อยละ 9.50 มีหน่วยเลือกตั้ง 28 หน่วยในพื้นที่ตำบลเขาใหญ่ ตำบลดอนขุนห้วย ตำบลนายาง โดยหลังการนับคะแนนแล้วเสร็จ เจ้าหน้าที่จะนำบัตรเลือกตั้งไปส่งมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ยังศูนย์ประสานงานการเลือกตั้ง สำนักงานเทศบาลตำบลนายาง ก่อนเจ้าหน้าที่จะรวบรวมผลการนับคะแนนและประกาศขึ้นป้ายบริเวณหน้าศูนย์ประสานงานการเลือกตั้ง ผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลนายางครั้งนี้ ได้คะแนนเสียงทั้งสิ้น 5,647 เสียง ตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลนายางยังคงตกเป็นของนายอนุรักษ์พรสมบูรณ์สิริ เป็นสมัยที่ 3 ต่อไป สแตมฟอร์ดจัดพิธีประสาทปริญญาบัตรค่ะ มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดจัดพิธีประสาทปริญญาบัตรครั้งที่ 25 ขึ้น เมื่อวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนากรุงเทพ ในปีนี้มีบัณฑิตนานาชาติทั้งระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี ที่สำเร็จการศึกษารวมทั้งสิ้น 1,314 คนจาก 40 ประเทศทั่วโลก และในโอกาสครบรอบการก่อตั้ง 29 ปีในปีนี้ มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด ได้เน้นย้ำถึงความสำเร็จของเส้นทางการศึกษาในระดับโลก ภายใต้แนวคิด Global Education Success The Journey of Academy and Career Excellence ซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาหลักสูตรและการเรียนการสอน เพื่อสร้างบัณฑิตที่พร้อมด้วยทักษะความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ และความเชี่ยวชาญที่จำเป็นต่อการสร้างอนาคตที่ยั่งยืน ทั้งในชีวิตส่วนตัวและสายอาชีพ พร้อมเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในเวทีระดับนานาชาติอย่างมั่นคงและภาคภูมิใจ ภายในพิธีประสาทปริญญาบัตรครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากคณะทูตและตัวแทนจากสถานทูตกว่า 21 ประเทศ ที่มาร่วมแสดงความยินดีแก่บัณฑิต พร้อมเป็นสักขีพยานในความสำเร็จของมหาวิทยาลัยที่ยังคงยืนหยัดในฐานะสถาบันการศึกษาที่มีมาตรฐานระดับสากล ในปีนี้มหาวิทยาลัยได้คัดเลือกศิษย์เก่าดีเด่นประจำปี 2567 ขึ้นรับโล่รางวัลเกียรติยศเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในสาขาอาชีพต่างๆ จากวิทยาเขตหัวหินชะอำ คุณอุไรการปักหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์ สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรี ศิษย์เก่าปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์ คุณจำนงบุตรสงฆ์ผู้จัดการทั่วไปวีรันดารีสอร์ทแอนด์วิลล่าหัวหินชะอำ ศิษย์เก่าปริญญาตรีรัฐประศาสนศาสตร์ คุณธนพันธ์ชูสุวรรณหรือเชฟบอลเจ้าของร้านบอลเชฟเทเบิลชะอำ และเป็นเชฟอีเวนต์โชว์ทำอาหารให้กับบริษัทซีโน่แปซิฟิก หนึ่งในผู้เข้าร่วมการแข่งขันทำอาหาร Chef on Train ทำอาหารบนรถไฟรายการแรกของไทย ศิษย์เก่าปริญญาโทบริหารธุรกิจ MBA คุณวันเพ็ญเหลืองนฤทัยหัวหน้างานกายภาพบำบัดโรงพยาบาลหัวหิน ศิษย์เก่าปริญญาโทบริหารธุรกิจ MBA และคุณณัชชาพรยิ่งผู้อำนวยการฝ่ายขายและปฏิบัติการ CE Logistics Thailand ศิษย์เก่าปริญญาตรีบริหารธุรกิจสาขาการจัดการ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนมหาวิทยาลัยอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านการพัฒนาวิชาการ การสนับสนุนกิจกรรม สร้างชื่อเสียงให้มหาวิทยาลัยหรือการสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็ง และมีความพร้อมที่จะร่วมช่วยเหลือนักศึกษาปัจจุบัน รวมถึงการส่งเสริมศิษย์เก่าให้สามารถต่อยอดธุรกิจหรือสร้างความสำเร็จในสายอาชีพได้อย่างยั่งยืน
The achievements of 1,000.
ผมจำนงบุตรส่งครับ ปัจจุบันเป็นผู้จัดการทั่วไป โรงแรมวีรันดารีสอร์ทแอนด์วิลล่าหัวหินชะอำแล้วก็โรงแรมเวอร์โซอวิรันดาคอลเลคชั่นที่หัวหินนะฮะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ มหาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดนะครับที่ให้เกียรติให้ผมมารับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับศิษย์เก่าที่ได้รับรางวัลวันนี้รวมไปถึงนักศึกษาทุกท่าน นะครับ หลักสูตรที่ผมเรียนเป็นหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ ซึ่งผมทำงานในภาคเอกชน แต่หลักสูตรที่ผมเรียนไปเนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์แล้วก็ใช้กับ ในภาคธุรกิจ นะครับที่ผมทำอยู่ในปัจจุบันนะครับ รวมถึงการบริหารจัดการต่างๆ ซึ่งผมต้องทำงานควบคู่ไปกับภาครัฐนะครับ ซึ่งหลักสูตรที่ผมได้เรียนไปเนี่ย มันทำให้ผมสามารถทำงานได้คล่องและง่ายขึ้น สาเหตุที่เลือกมาเรียนที่สแตมฟอร์ดเพราะว่าชื่อเสียงเป็นอันดับแรก พอได้เข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยก็ได้ทราบว่าคณาจารย์บรรยากาศนะครับ การเรียนการสอนทำให้ผมรู้สึกประทับใจ แล้วก็ ประการสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือใกล้ที่ทำงานแล้วใกล้ที่บ้านนะครับ มหาลัยสแตมฟอร์ดเนี่ยฮะได้นำความรู้ปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังสื่อสารแล้วก็ติดต่อกับคณาจารย์นะครับ ซึ่งคณาจารย์เนี่ยได้มีการขอทั้งความรู้บางครั้งมีการนำนักศึกษามาศึกษาดูงานนะครับ แล้วก็เรียนรู้ หลักการบริหารในโรงแรมของผมด้วยนะครับ ซึ่งต้องขอบคุณเป็นอย่างสูง และก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสแตมฟอร์ดที่ หัวหินหรือที่พระรามเก้านะครับ ก็อยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสมาเรียนรู้ แล้วก็ได้ศึกษาหาความรู้กับมหาลัยสแตมฟอร์ดครับ ขอบคุณครับ
ทะเลคลั่งประจวบปักธงแดงเตือนนักท่องเที่ยวห้ามลงเล่นน้ำทะเลค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคใต้ตอนล่างและประเทศมาเลเซีย ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่ง ส่วนประชาชนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งในระยะนี้ ที่จังหวัดประจวบคลื่นลมในทะเลอ่าวไทยมีกำลังแรงเกิดจากอิทธิพลลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยทำให้ชายหาดตลอดแนว 200 กิโลเมตร ตั้งแต่ชายหาดอำเภอหัวหินถึงอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีคลื่นสูง 2-3 เมตรพัดเข้าชายฝั่ง โดยเฉพาะอ่าวประจวบในเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์มีคลื่นทะเลสูงประมาณ 2-3 เมตร ตลอดแนวชายหาดยาว 8 กิโลเมตร ทำให้ถนนริมหาดบางช่วงมีน้ำทะเลไหลทะลักข้ามสันเขื่อนกันคลื่น มีน้ำทะเลไหลทะลักข้ามสันเขื่อนกันคลื่น ไหลบ่าเข้าท่วมผิวการจราจร ทำให้ร้านค้าร้านอาหารบริเวณแนวชายหาดต้องปิดให้บริการชั่วคราว หน่วยงานได้นำธงแดงมาปักไว้เตือนห้ามประชาชนและนักท่องเที่ยวลงเล่นทะเล ขณะที่เรือประมงเรือเล็กชายฝั่งกว่า 100 ลำจอดหลบคลื่นในคลองบริเวณเขาตาม่องลาย นอกจากนั้นเรือเล็กชายฝั่งบางส่วนที่ไปจอดหลบคลื่นลมที่เชิงเขาล้อมหมวกในกองบิน 5 เจ้าหน้าที่ทหารได้ช่วยกันลากขึ้นฝั่งเพื่อป้องกันความเสียหาย ทั้งนี้คาดว่าในช่วง 16 นาฬิกาวันเดียวกันนั้น หลังจากน้ำทะเลลดลงสถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติ ฝ่ายปกครองอำเภอเทศบาลอบต.มีการแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งทะเลให้ระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากลมแรงและคลื่นซัดเข้าหาฝั่ง และให้สำรวจบ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างบริเวณชายหาด หากได้รับความเสียหายจากคลื่นพัดถล่ม และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ